พี่น้องครับเราจะต้องไม่ทอดทิ้งกัน
ครับ ครับ
วันนี้
เดี๋ยวนะพี่
ครับ
ผมหมายถึงบอกว่าการไฟฟ้ามาอยู่กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วนะ อยากจะสื่อไปถึง
<laughs> ครับผม
อ่าอยากสื่อไปถึงอ่าฝั่งฝั่งนู้น
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
อ่าว่าการไฟฟ้ามาอยู่กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วนะ
<laughs>
<laughs>
ปล่อยให้เต็มที่ก่อน ให้มีความสุขให้หลงระเริงไปก่อนเพื่อนพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วอาการมันบอกอะไรหลายอย่าง หลายคนจะคงจะติดตามข่าวน้องกิตครับว่า
ครับผม
วันนี้เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ชกสามยกนี่ชนะสามยกเลยนะเรา
ครับผม
โอ้โหไม่ว่าจะเป็นด่านโน้นด่านนี้ด่านนั้นแตกเป็นทับๆไปโอ้โหเอาข้างล่างเอาอะไรมาบริจาคอีกผ้าอะไรสักอย่างหนึ่ง ผ้าซับ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเอาปรบมือให้พี่น้องเราหน่อยครับ
ครับ
บริจาคกันหน้าดูเลย
นะครับตอนนี้พ่อแม่พี่น้องก็ทยอยกันมาตอนนี้ประมาณการได้เกือบล้านแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
เอาละครับตอนนี้ขยายกันมาเรื่อยๆ
นะครับ
ตอนหลังเขายัง มาอยู่หน้าเวทีกันก่อนครับเพื่อนพี่น้องครับมาฟังสัญญาณกันดีๆนะครับข้างหลังปล่อยให้เป็นหน้าที่ ผู้ประสานงานที่กำลังดำเนินการนะครับเพื่อนพี่น้องครับ
ประกาศครับวันนี้เราล้อมไว้หมดแล้ว <laughs> นะครับ ตอนนี้เราล้อมไว้หมดแล้วนะครับ นะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอเสียง มือตบเป่านกหวีดหน่อย
วันนี้เรามีการเตรียมพร้อมนะครับรถพยาบาลแล้วก็จอดรอที่ท่าทกส
ครับผม
นะครับเพื่อนพี่น้องครับเรามาตกลงซักซ้อมกันนิดนึง เรามาตกลงซักซ้อมกันนิดนึงแนวด้านถนนด้านนู้นเราจะปล่อยว่างไว้หนึ่งเลน นะเพื่อนพี่น้องช่วยกันดูนะหนึ่งเลนเผื่อไว้เพื่อมีการขนย้ายหรือฉุกเฉินคือหนึ่งเลนและเพื่อให้รถน้ำเข้าได้ด้วยนะครับเราล็อกเอาไว้หนึ่งเลนด้านนู้นนะครับ เรากราบเรียนไว้ก่อนว่าวันนี้เราจะสู้แบบโอ้โหเอานั้นหอบอะไรมาอีกเยอะแยะเลยอาพี่น้องรับหน่อยครับ ไม่รู้อะไรมาอีกแล้วขอบพระคุณครับน้ำใจคนไทยไม่เหือดหายนี่แหละครับประชาชนประชาชนตัวจริงเอาปรบมือหน่อยเร็ว
นะครับวันนี้เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยเราไม่ได้เคลื่อนไปไหนทีนะครับ เราไม่ได้เคลื่อนไปไหนทีนะครับ นะครับเรายังอยู่ที่มั่นใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง รอรอสักนิด อ่าขอบคุณครับพี่ละนาครับขอบคุณมากครับ เป็นพี่ที่น่ารักนะครับ ก็มามอบ อ่าของนะครับอ่า
โอ้โหสุดยอดน้องกิตเอามาทำอะไรรู้ไหม พี่เขาบริจาคผ้าห่มมาเขาบอกว่า อันเนี้ย
เอาไว้นอน
<laughs>
ไว้ผมนอนไหมพี่
เขาบอกว่าเอาชุบน้ำเสร็จปุ๊บเวลาเขาแก๊สน้ำตามาก็คุมได้เลย
อ๋อ
ว้าเอาปรบมือให้พี่เขาหน่อยครับโอ้โหสุดยอดเลยนะ
ก็ปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อย
ใครจะมาบริจาคเพิ่มเติมก็เรียนเชิญครับ มากันเยอะเลยฮะ
ครับวันนี้หลั่งไหลมาเยอะมากเลย นะครับหลั่งไหลกันมาเยอะมากเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับ
ก็เป็นผู้บริจาคนะครับแม่ตุ้ยและลูกหลานนะครับ หนองปืออำเภอพิมายจังหวัดนนท์แม่จังหวัดนครศรี นครศรีเนี่ยราชสีมา
นะครับแม่ตุ้ยนะครับและลูกหลาน
ครับ
นะครับบ้านหนองปลือ
เออ
อำเภอพิมายอำเภออ่ะตำบลพิมายอ๋อ อ๋อสองอำเภอครับ
สองอำเภอเอองง
อำเภอพิมายกับอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมา
และชาวเยาวราช
และชาวเยาวราชนะครับขอขอบคุณด้วยนะครับ
ครับ อ๋อสุดยอดเลย นะครับก็ขอให้พี่น้องใจเย็นครับทุกอย่างต้องมีสติ
ครับผม
เรามีสติยังไงก็ชนะ ตอนนี้สติเขาแตกแล้วพี่น้องสังเกตนะครับ มันบ้าไปแล้วสติมันแตกไปแล้วเพื่อนพี่น้องครับสติมันแตกไปแล้ว
ตบมือให้พี่ๆตำรวจหน่อยครับ พ่อแม่พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องที่ไปอยู่ นะครับ ข้าง อ่า บาริเออร์นะครับ พ่อแม่พี่น้องมีญาติอยู่ไหมครับ บอกให้เขากลับมาเถอะครับ นะครับบอกให้เขากลับมานะครับ
พี่น้องต้องกลับมาก่อนนะครับ
อ่า
คือการยั่วยุของเขาก็จะสำเร็จ ถ้าเราหลงกลเขา การต่อสู้ครั้งนี้ต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่ เพราะฉะนั้นเพื่อนพี่น้องครับกลับมาเถอะครับ
อย่างนี้ดีกว่าพี่
เพื่อให้ได้เราชัยชนะจริงๆครับครับน้องกิต
อย่างนี้ดีกว่า นะครับ เราบอกว่า เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยนะครับ เราไม่ได้ออกไป บุกนะครับ เรายังอยู่ที่มั่นนะครับ ใครคนไหน ที่ อ ออกไป นะครับ ถือว่ามาป่วนเวทีคปทใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ผมพูดหลายครั้งแล้วนะครับ ถ้าเป็นคนของกปท เขาจะอยู่กันหน้าเวทีใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับให้ถอยมานะครับ
คือเพื่อนพี่น้องที่รักครับผมเข้าใจ สถานการณ์การยั่วยุ กับสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราหลงกลเขา เราอาจจะหัวจิตหัวใจมันร้อนมันลนเป็นเรื่องธรรมดาครับเพื่อนพี่น้องเราไม่ว่ากัน แต่ว่าตอนนี้มันต้องมีสติจริงๆ กลับมาครับเพื่อให้ได้ชัยชนะแบบสมบูรณ์แบบครับ ครับเราไม่อยากให้พี่น้องบาดเจ็บ หรือจะต้องมีความเสียหายมากไปกว่านี้นะครับเพื่อนพี่น้องครับ พี่น้องตำรวจครับกรุณาหยุดก่อนนะครับหยุดก่อนนะครับ มันไม่เป็นผลดีกับเพื่อนพี่น้องตำรวจครับเชื่อผมนะครับ
พ่อแม่พี่น้องได้ยินหรือยังครับ
เพื่อนพี่น้องครับบางทีลมมันเปลี่ยนทิศมาก็ต้องระวังนิดนึงครับ
พ่อแม่พี่น้องได้ยินหรือยังครับ ได้ยินหรือยังครับ ถ้าได้ยินแล้วถอยมา กลับมาเอาพวกเราเรียกหน่อยเรียกหน่อย กลับมา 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 รู้ไหมว่า พ่อแม่พี่น้องที่ไปยืนอยู่ข้างบาเรีย
นะครับ พี่น้องครับ นะครับพี่น้องครับ ผมได้ทราบข่าวมาแล้ว นะครับ ว่ามีมือที่สาม ต้องการมาสร้างความวุ่นวายและให้เกิดเหตุกับคปท และผิดแนวทางของคปท ซึ่งเราต่อสู้ไปอย่างสงบสันติวิธีปราศจากอาวุธไม่ใช้ความรุนแรง ตอนนี้ นะครับ ทางพวกเรา กำลังหาตัวอยู่ นะครับขอให้พี่น้องอยู่ในฐานที่มั่น นะครับ พี่น้องที่เป็นคนของคปท อยู่ฐานที่มั่นได้ไหมครับ ถ้าได้ขอเสียงปรบมือหน่อย นะครับ ทราบมาแล้วว่าในขณะนี้มือมีมือที่สาม นะครับ มา ปั่นป่วนมาแหยวหน้า barrier มาปาขวดเข้าไปในแนว barrier นะครับ มา ปาแก๊สน้ำตาด้วยนะครับนั่นซึ่งเป็นมือที่สามด้วย นะครับเรากำลังสืบเสาะนะครับ และหาข้อเท็จจริงอยู่นะครับและข้อเท็จจริงที่เราทราบมาเป็นมือที่สามจริงๆครับพี่น้อง